เนี่ยเรียนพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ทักทายเสาร์วันที่ 22 ธันวาคม 2567 บรรยากาศก็ยังหนาวเนาะ หาเสื้อผ้า ใส่กันป้องกัน ความหนาว นั่นแหละชีวิตมันเกิดมาก็ต้องเจอเหตุการณ์ต่างๆบีบคั้นให้เป็นทุกข์ได้ ช่วง ชีวิตนะ ทั้งอาศัย ความเป็นอยู่ในโลก บ่ศึกษาเฮาก็สิทุกข์กับธรรมชาตินี่ไปละ เราศึกษาความเป็นจริงว่ามันเป็นธรรมดาก็ สิวางใจเป็นมีมุมมองนะมีมุมมองที่เข้าใจธรรมชาติ ก็คือว่าอยู่ในโลกอย่างผู้ฉลาด ก็สิบ่ทุกข์หลาย ทุกข์ก็สิหาแนวป้องกัน อย่างคู่มือนี้มันก็มี เสื้อผ้ามีเครื่องที่จะคอยให้กายบ่ทุกข์หลาย มีถุงมือถุงเท้า เสื้อผ้ามีหมวก ในยุคก่อนโอ้ยยังลำบากเนาะ หนาวก็ต้องได้ดังไฟผิง มันบ่มี เครื่องนุ่งห่มหลาย หนาวตายก็มีเห็นบ่ นี่แหละช่วงชีวิตมันก็อาศัยเหตุปัจจัย นั้นช่วงชีวิตที่เราได้เกิดมามีวัตถุต่างๆที่สมบูรณ์ก็เป็นเรื่องของบุญคือกัน บุญกรรมนำพา ได้มีแนว ที่ให้ใจ ให้กายได้บริโภคบ่ทุกข์ หรือว่าได้ทำทานมาละ เลยมีเสื้อผ้า หน้าแพรใส่อย่างสบาย แม้นว่า ช่วงชีวิต ที่บ่มีหยังใส่ก็บ่แม่นว่าสิบ่ ทุกข์ได้หรือว่าพ้นทุกข์บ่ได้แต่มันอยู่ในปัญญานะ เป็นพาหิยะนี่เห็นบ่เราบ่มีเสื้อผ้าใส่เราก็ยัง พ้นทุกข์ได้ นั่นมันเป็นเรื่องของปัญญา เราอย่าหลงว่าได้วัตถุหลายๆแล้วเราสิมีว่าเฮามีบุญหลาย เฮามีความสุขหลาย มันเป็นเรื่องของความหลงอยู่ ดังนั้นต้องศึกษาให้เข้าใจ ชีวิตมันมีอย่างในโลก มันก็แค่อาศัยว่ามีเพื่อศึกษามีก็เพื่อศึกษาว่าบ่มีหั่นล่ะ ศึกษาให้มันเข้าใจว่าเฮาอยู่ แค่ชั่วคราวในโลก อาศัยชีวิตอยู่เพื่อการศึกษา คือพระเพิ่นมาบวชพระเพิ่น อยู่ในนี้ละเนี่ยอยู่เพื่ออาศัยภาวนา อาศัยบิณฑบาต ไม่แม้นว่าอาศัย บิณฑบาตก็เพื่อว่าจะได้ ลาภสักการะหลายๆ เฮ็ดแนวใดสิได้ ผู้ใส่บาตรหลายๆมันก็มีเนาะมุมมองมีว่าพระบางรูปก็โอ้ต้อง ใส่จีวรขาดๆ <laughs> มีความเชื่อมาในนี้ก็มี เนียนก็เลียนแบบแล้ว คิดว่าได้เชื่อได้ใส่จีวรขาดๆนี่แหละใส่จีวรงามๆไปเดี๋ยวย่านบ่มีคนใส่บาตรคนสิเกิดความสงสาร บัดนี้นี่แหละมุมมองของผู้บ่เข้าใจครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่า มันบ่แม่น เฮาไม่ได้แม่นบิณฑบาตเพื่อให้ คนสงสาร ไม่ได้แม่นว่าเฮาเฮ็ดในนี้เพื่อว่าเฮาขัดสน มันก็เปรียบเสมือนขอทานแล้วแบบน่ะ <laughs> เฮ็ดให้เขาสงสารเนี่ยนี่ เห็นบ่ขอทานก็เฮ็ดให้คนสงสารเขาจึงทาน เนี่ยว่าภิกษุ พระการบิณฑบาตแม้นว่าไปเฮ็ดให้เขาสงสาร มีอีหยังใส่ก็ใส่ไปเพียงแต่ว่าสมัยครั้งพุทธกาล จีวรมัน ขัดสนแม่นบ่เพิ่นก็ใส่ตามมีตามได้ไปแต่คุมื้อนี้โอ้ยมีจีวรดีๆหลายก็ใส่ไปแหละแม่นบ่ ไม่ได้แม่นว่าบิณฑบาตเพื่อ ขอความสงสารหรือขัดสน ผู้โยมสิได้ทำบุญหลายๆ วัดเฮาก็สิได้เงินหลาย <laughs> มันเป็นมุมมองของกิเลสความอยากได้ที่เฮาบิณฑบาตนี่เพื่อว่าไปโปรดญาติโยม ไปแสดง จิตใจให้เขาเห็น ว่ามีการแบ่งปันมีการทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ใจบ่มี ความคิดว่าโอ้เพิ่นใส่จีวรมาเอาสงสารเพิ่นต้องใส่บุญหลายๆใส่เงินหลายๆใส่ข้าวหลายๆก็เกิดความมุมมองที่บ่ถูกต้องญาติโยม ต้องมองว่าพระนี่ไปบิณฑบาตนี่เพราะว่าเพิ่นเนี่ยอยู่แบบสมถะก็คืออยู่แบบตามมีตามได้ สมัยก่อนมันจีวรมันบ่ค่อยมีก็เพิ่นก็ใส่ในนั้นมา เนี่ยตามเหตุปัจจัยที่มีนะอยู่แบบ อาศัยปัจจัย จากญาติโยมอยู่ ใส่อาหารอีหยังมากก็สั่นตามนั้น นั้นมุมมองของพระก็ต้องเข้าใจในการ เบื้องกิเลสเจ้าของนะมีคือกันแหละบางรูปก็ใส่จีวรขาด ให้คน ว่าเจ้าของปฏิบัติดีแน่ละ ธุดงค์ไปว่าปฏิบัติดีแน่ คนก็สิแห่กันทำบุญ นะ ต้องเบื้องจิตใจต้องเบื้องเจตนาในการประพฤติปฏิบัติละกิเลสตัณหา จุดประสงค์การบิณฑบาตก็เพื่อว่าเอามาแค่เลี้ยงธาตุขันธ์ให้อยู่ได้สำหรับภาวนา สำหรับดำรงตนอยู่ ในเหตุปัจจัยในสวงชีวิต ที่มันมีเอียง สมบูรณ์แหละคุณเมยมันว่าจีวรก็มีอย่างดีก็เอาคุ้มไป เนียนก็คุ้มจีวรดี บ่จะใส่ได้บางคนแม่นบ่พระบางรูปอะ โอ้ บ่เอา จีวรขาดๆ เอาแนวมันที่ว่าคนเบิ่งแล้วมัน โอ้ย เพิ่นคือปฏิบัติดีแท้เนาะ เพิ่นคือมีจีวรขาดเนี่ย เยอะ <laughs> เยอะ จุดมุ่งหมายของญาติโยมก็บอกเบิ่งก็ว่า อย่าทำบุญนำเด้แม่นบ่ พระใส่ชุดงามๆไป จีวรงามๆไปเด้ โอ้ย บ่อยากทำบุญนำ คือว่าเพิ่นคือสิรวย นั่นน่ะเนี่ย อันนี้แหละเฮาก็บ่เข้าใจ เห็นบ่ ดังนั้นสิเข้าใจเฮาก็ต้องฟังธรรม ฟังคำอธิบาย พระบิณฑบาตก็เพื่อว่าบิณตามเหตุปัจจัย เพื่อสงเคราะห์ญาติโยม เฮาก็ทำบุญด้วยเข้าใจว่าเพิ่นเป็นพระ เพิ่นบวชเข้ามาอยู่ในศีลในธรรม มาละกิเลส ส่งเสริมให้เพิ่นละกิเลส ให้มันพ้นทุกข์เด้อเนี่ย แล้วมีหยังมาสอนข้าน้อย ข้าน้อยก็สิน้อมรับฟังพระคุณเจ้า ปฏิบัติตาม นี่ให้เกิดปัญญากัน ให้เกิดความเข้าใจกัน บ่แม่นต่างคนต่างหลง เห็นพระใส่จีวรขาดก็ โอ้ย พระบ่ธรรมดา ว่า <laughs> ธรรมดาให้ทำบุญให้เพิ่น จริงธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมดานี่แหละ เพิ่นก็ให้พระปฏิบัติตามธรรมดานี่แหละ มีจีวรขาดก็ใส่จีวรขาดไป มันมีในช่วงชีวิตนั้น มันมีดีก็ใส่ดีไป แล้วก็อธิบายว่าเนี่ย การอยู่อย่างมีสติ การอยู่อย่างใช้สิ่งที่มันมีเนี่ยให้เกิดประโยชน์ แล้วก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มี ให้ดำรงตนอยู่ในนี้ เฮาก็สิบ่ทุกข์ แม้นว่าเฮ็ดตัวแปลกประหลาดพิสดาร บ่คือบ้านคือเมือง เฮาดำรงตนอยู่อย่างธรรมดาธรรมชาติ แต่ยังมีสติปัญญาในความเข้าใจในสังขาร เห็นบ่ บ่หลงยึดติดในวัตถุ แม้นว่า โอ้ย ได้จีวรงามบ่ใส่ดอก ได้เสื้อผ้างามบ่ใส่ดอก เก็บไว้ ได้รถงามบ่ขี่ดอก จอดไว้ ขี่แล้วมันสิถืกขี้ฝุ่นเกาะ ทางที่เห็นให้เฮาบ่ขี่ไปดอก นะ <laughs> ย้านรถเฮาเปื้อน ย้านรถเฮาสกปรก นี่หมู่จักใช้ของที่มันมีบ่เกิดประโยชน์ นี่แหละ จั่งว่าเฮามีหยังก็ใช้ไปแบบบ่ยึดมั่นถือมั่น มีหยังฉันก็ฉันไป เห็นบ่ พระปฏิบัติ นั้นเป็นการศึกษาเรื่องของกิเลสในใจ ถ้าเฮาพิจารณาคำสอนพุทธเจ้า แต่คนบ่เข้าถึงนะ บ่มีการพิจารณามาถึงการศึกษาจิตใจเจ้าของหม่องนี้ มีแต่บ่มองเปื้อข้างนอก เห็นพระใส่ชุดขาดๆ ก็ว่า โอ้ ปฏิบัติดี พระธุดงค์ก็ปฏิบัติดี แต่พระขี่รถงามๆ หรูๆ เนี่ย โอ้ พระนี่กิเลสหนา เพราะว่าได้อีกละ ใช้อย่างดีๆไม่ได้บ่แม่นบ่ มันไม่ได้เกี่ยวกับใช้ของดีแล้วมัน สิเป็นกิเลสหนา มีเงินหลายแล้วสิกิเลสหนาแต่ว่าการใช้ สิ่งที่มีให้มันเกิดประโยชน์มีเงินหลายเอามาใช้ประโยชน์หยัง เอามาเสียบกามเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกิเลสก่อให้เกิดตัวตน เกิดความโง่หลงยึดต่อไปบ่มีปัญญาเนี่ย ถ้าผู้มีปัญญาเพิ่นก็เอามาใช้สงเคราะห์ ใช้ในการส่งเสริมให้คนทั้งหลายได้พ้นทุกข์นี่โดยเฉพาะธรรมะเนี่ยมาเผยแผ่ซอยกันฟังธรรมดับทุกข์โอ้เห็นให้เฮาคลายความยึดมั่น คลายจากความหลงผิดยึดผัวยึดเมีย ยึดวัตถุเงินทองเข้าของว่าของของเฮา คลายความเห็นผิด เฮามาอยู่ในโลกนี้ก็มีเป้าหมายคือกันคือตายคือกัน อยู่ในโลกนี้ในแนวใด สิอยู่อย่างเป็นผู้ฉลาดผู้บ่ทุกข์ ผู้มีความเข้าใจในสังขารอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าปัญญาเห็นได้บ่ นั่นแหละจังหวะนี้เฮามีหยังก็มาเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ตายไปก็เอาไปบ่ได้อันนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกนะ มีเงินบ่มีก็ขวนขวายหามาใช้ตามที่มีตามเหตุปัจจัย เหมือนว่าเดือดร้อนเป็นทุกข์บางคนทำบุญก็เป็นทุกข์ บ่มีเงินทำบุญก็เป็นทุกข์เอ๊ะ เนี่ยมีแม่นดอก เฮาบ่เข้าใจ การทำบุญทำทานมันบ่เข้าใจการวางใจเจ้าของ เห็นผู้อื่นเฮ็ดดีก็อิจฉาเขาเฮ็ดหลายเฮ็ดบุญหลายก็เฮาก็อิจฉาเขาอีก นี่แหละเฮาบ่เกิดสัมมาทิฏฐิในการพิจารณาใจเจ้าของ มีแต่ไปเปรียบเทียบเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ กำลังเจ้าของมีเท่านี้ประสิทธิ์เยอะแยะ ของหนักๆมันก็ทับเจ้าของตายเท่านั้นแหละกำลังมีเท่าใดก็เฮ็ดไปตามกำลัง ตามเหตุปัจจัยสติปัญญา กำลังทรัพย์กำลังสติปัญญามันน้อยก็ฝึกฝนให้มันมีกำลังขึ้นล่ะ อย่ามีเงินทองก็รู้จักเหตุปัจจัยแหละรู้จักทำบุญทำทาน เนี่ยไปขอเขา ขอเขาก็มีแต่ขอไปเรื่อยๆมันก็เป็นนิสัยขอไปละ มีแต่เป็นผู้ให้เนี่ยนี่จิตใจสิล่มร่ำรวยขึ้น ให้ทั้งความเมตตาให้ทั้งวัตถุ นี่แหละคือคนรวยคนอิ่มอิ่มบุญอิ่มใจ คนที่หิวนี่มีแต่เอามาใส่ตัวเจ้าของมีเท่าใดก็บ่พอ เขาสังเกตเบื้องใจเจ้าของพระพุทธเจ้าสอนเรื่องจิตเรื่องใจเรื่องอารมณ์ความนึกคิดปรุงแต่ง นี่แหละศาสนาเป็นเรื่องของจิตใจที่เราหลงในสังขารที่บ่เที่ยง ร่างกายที่มันเสื่อมไปเนี่ย จุดมุ่งหมายของพุทธศาสนาก็เพื่อว่ามาเรียนรู้อริยสัจ เรียนรู้ความจริงอันประเสริฐ ทุกข์ที่มันมีอยู่ในตัวเฮานี่แหละ เหตุของทุกข์ก็ที่เจ้าของนี่ละเหตุไปตามกรรมนี่แหละ โดยที่บ่รู้ตัวว่าสร้างกรรม บ่รู้บ่ศึกษานะ มันมีเฮาเนี่ย มันมีเฮาเฮ็ดแล้วก็มีเฮายึดนะ กรรมหั่น มันบ่เป็นธรรม ที่ว่าชวนปฏิบัติธรรมก็คือมองให้มันเป็นธรรม คือการศึกษาให้เข้าใจ การที่มีเฮาเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ มีสุขมีทุกข์ไปนี่มันเป็นกรรม เพราะว่ามันเป็นผลนะ เฮ็ดไปแล้วมันรู้สึกนะ ผลนั่นแหละ ผลของการกระทำนั่นแหละ ผลก็คือรู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ มันมีตัวตนยึด อันนี้สิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมดาที่เฮาหลงไปเสพเองนะ มันเป็นอารมณ์แค่ชั่วคราว เป็นสิ่งที่เกิดดับแค่ชั่วคราวเท่านั้นเอง มันเป็นเรื่องของธรรมดา ทุกข์ก็เป็นธรรมดา นะ เป็นการที่เฮาปรุงแต่งเข้าไปด้วยอาการที่ทนได้ยาก เพิ่นว่าทุกข์นั่นแหละ การที่ทนได้ง่ายเพิ่นเอิ้นว่าสุข แค่นั้นแหละ แต่จริงมันก็คือทน ไอ้บอกมันทน มันต้องมีเฮาทน ทนได้ง่ายกับทนได้ยาก แต่มันก็มีทนนะ ทน มันมีตัวตนนั่นแหละ มันเลยต้องทน ถ้าเป็นธรรมแล้วบ่ทน ทุกข์ก็ธรรมดา สุขก็ธรรมดา บ่มีตัวตนมาทนเนี่ย มันเป็นเหตุปัจจัย หิวมันก็ทุกข์ เห็นบ่ แต่ว่าเฮาก็เบิ่งว่ามันหิว มันก็ไม่มีทนได้ เข้าใจธรรมชาติเขา เห็นบ่ มันหิว เนี่ย เพิ่นสิศึกษาได้เนี่ย และนี่เวลาเฮาหิว โอ้ย ทนไม่ได้ แม่นบ่เฮา โอ้ย ต้องกิน ต้องอันนั้น บ่มีการฝึกฝน หิวต้องกิน ไปจ่มให้ผู้นั้นผู้นี้ได้ว่า เสียเวลา หิว ทนหิว คือท้องอะไร เห็นบ่ <laughs> หิวหลายก็ฆ่าคนแม่ ทนไม่ได้ บ่ได้มีเพศหน้าตัวตน บ่เห็นความหิว เนี่ยต้องฝึก เรียนรู้ชีวิตที่มันอยู่ มันต้องเจอสถานการณ์ที่ทนได้ยากเนี่ย เฮาสิฝึกใจเฮาแนวใด เฮาว่าไม่ให้มันเป็นเห็นสภาพของทนที่ทุกข์ได้ยากนี่มันเป็นธรรมดา อย่ามีตัวตนโผล่ออกมาเป็นทุกข์บีบคั้น ทนไม่ไหวแล้วกันนี้เนี่ย ไปเกิดการทำร้ายเป็นกรรมเป็นเวร ครูบาอาจารย์เพิ่นจังสอนให้อดอาหาร อันนี้เห็นบ่ อดอาหารนี่มันไม่ได้อดเพื่ออด แต่ว่าอดเพื่อว่าเรียนรู้เวลาเฮาเผชิญกับการที่ว่าเฮาบ่มีหยังฉันเนี่ย ธุดงค์ไปเนี่ย มันสิเป็นแนวใด มันมีตัวกูทุกข์บ่ สั่นสายๆนี่มันมี กูบ่ได้สั่นอย่างนี้ กูได้ทุกข์บ่เนี่ย ฝึกไปตัว เนี่ยแหละครูบาอาจารย์เพิ่นฝ่าฝึก ฝ่ามีอุบายให้เฮาเรียนรู้ศึกษา ทนไม่ได้ก็หิว อยู่ไม่ได้วัดนี้ ฉันข้าวสาย ฟังเทศน์ฟังธรรมเย โอ้ย เสียเวลา ว่า เนี่ย บ่ฮู้จักอุบายในการเรียนรู้ใจเจ้าของหั้นนะ เฮาก็เลยบ่ได้ประโยชน์ บ่รู้จักอุบายที่ครูบาอาจารย์มาให้เฮาพิจารณากัน อันนี้แหละมุมมองของโลกของความมีตัวตนก็สิเฮ็ดหยังก็สิเพื่อความถือใจเจ้าของหมด ไปวัดนั้นก็คือเฮ็ดไวแท้ ไปจังหันแป๊บเดียวกลับแล้วว่า <laughs> ไม่ต้องฟังเทศน์ฟังธรรมนะอันจักเป็นหยังว่า มาวัดนี้ นี่แหละมันแล้วเจ้าหูหยังซะได้ประโยชน์อย่างแน่ซะเข้ามาวัด ไม่มีผู้ใดเว้าให้ฟังเทศน์ให้ฟังก็บ่รู้เรื่องของพุทธศาสนาบ่รู้เรื่องของคำสอนพระพุทธเจ้า ก็มีตัวตนพอใจบ่พอใจอย่างนั้นก็ยังบ่ฮู้ตัวตน แล้วมาวัดก็ยังมีกิเลสตัณหา เห็นบ่ นี่แหละบ่ฮู้จักเส้นทางการดำเนินชีวิตมันก็ปิ่นไปในการกระทำกรรมไปเรื่อยๆวัฏวนอยู่ในกรรม วัฏฏะสงสารนั่นล่ะวัฏฏะสงสารวัฏฏะวนอยู่ในขณะนี้แหละกิเลสวัฏกรรมวัฏวิปากวัฏอยู่ในนี้ละ กิเลสก็เป็นเหตุให้ทำกรรมกรรมก็เป็น เหตุให้ได้รับผลของกรรมดีโสเฮ็ดไปก็ได้รับผลของกรรม ก็วนอยู่ขณะขณะนี่แหละเห็นบ่ขณะที่มีเฮานี่แหละขณะที่มีความรู้สึกพอใจบ่พอใจนี่แหละกรรมสร้างกรรมอยู่ทุกขณะทุกเวลา เนี่ยบ่ศึกษาบ่เรียนรู้ความเป็นเฮาก็เลยต้องมีเฮาทุกข์ต่อไป พุทธศาสนาจึงสอนให้เฮามีการพิสูจน์ได้ เรียนรู้อุปทานขันธ์ได้บ่มีเฮามันก็บ่ทุกข์บ่มีความหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสมันก็บ่ทุกข์ นี่แหละอริยสัจแสดงให้เห็นความจริง กายมีอยู่ใจมีอยู่นึกคิดปรุงแต่งอยู่แต่บ่มีเฮาในกายบ่มีเฮาในใจ บ่มีเฮาในเวทนาที่มันเกิดขึ้น เข้าใจธรรมชาติที่มันนึกคิดปรุงแต่ง เป็นสังขารที่บ่เที่ยงเป็น อนัตตา นี่เฮาสวดกันนะเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาระอนัตตานะ มันบ่แม่นตัวตน เวทนาสุขทุกข์ก็บ่แม่นเฮาสุขทุกข์แล้วมันหลงในอารมณ์ที่ปรุงแต่งในรูปที่ปรากฏมันก็ดับไปนะ มันบ่ยอมกิเลสบ่ยอมก็เลยเป็นสุขเป็นทุกข์กับสิ่งต่างๆนี่แหละก็เลย มีตัวตนสร้างกรรมทำเวรไปมีได้ดังใจก็ทำร้ายกันสร้างกรรมตัวเดียวฆ่าเดียว โผก็ตัดคอ เมียเห็นบ่ <laughs> ข้างข่าวบ่หวด ขาฟันมีด ตัดคอเมียหนังมอเตอร์ไซค์ว่ากันฟันขาดคอขาด เบิ่งเอา ผัวกับเมียมัก คือว่าแต่งงานเดี๋ยวฮักแพงเดี๋ยวค่อยฮักเจ้าค่อยก็ฮักเจ้า มันคือฆ่าเดี๋ยวซะ ฮักแพงกันแน่ใด ระวังละ <laughs> กิเลสเกิดขึ้นมานะเฮ็ดมีถือใจระวังละแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ นี่แหละ ชีวิตเฮามันมีศีลมีธรรมมีความละอายต่อบาปอยู่ป่ะ แต่พระแต่เสียก็ยังสิหยุ่มหัวเดียวยังสิตาขึงเสียเดียวคิดเบิ่งเอา เอาไม่โย่เนาะครูบาอาจารย์เทศน์เท่าใดก็ โอ้ย ธรรมดา ญาณ <laughs> ต้องได้ลบครูบาอาจารย์ญาณกิเลส โอ้กองทัพกิเลสมันไม่ได้มันน้อยๆ กองทัพธรรมเนี่ยโอ้ยประ ดิษประเดี่ยว นั้นเพิ่นจึงหากลุ่มอยู่ในจุดที่ว่ามีธรรมะอยู่มันสงบร่มเย็น กลุ่มของกิเลสตัณหาก็มีแต่การถกเถียงกันแย่งชิงอำนาจ ด้วยตัวตนด้วยการที่ว่าสิได้สินี่มีสิเป็นนั่นละ ความสุขทางโลกต้องอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสต้องอาศัยยศอาศัยลาภ โลกธรรมแปด อาศัยคำสรรเสริญ กันนินทาละบ่ได้ยินต้องมีคำชม ถือต้อง ชมว่าเฮ็ดงานดีชมว่า เจ้างามชมว่าเจ้าเฮ็ดอาหารแซ่บ ดีเมื่อนี้สิมีความรู้สึกว่า ถือใจเจ้าของแล้วก็ถือใจคนที่ชมเฮานี้แสดงว่า เป็นคนดีเพราะว่าไปย้องเขาว่าคนดีได้เพราะว่าเขาชมเฮาดี หลงไปได้นั่นแหละคน มันพระมาว่าเอ้ยเทศให้ ว่าโง่แล้วโอ้ยไม่ดีพระเนี่ยว่าเฮาไม่ดีอะนะ ให้พิจารณาในนี้ละเฮานะ นั่นมันหลงกันโย่หลงแต่คำชมคำยกย่อสรรเสริญ มันหลงเพราะหลุมพรางของกิเลสตัณหาพาไป ให้มีตัวตนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคำตำนี้นี่มันเป็นสิ่งที่ดี การเห็นทุกข์เป็นสิ่งที่ดี อุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าเฮาสิมีมุมมองให้มันถูกต้องบ่เอามาขัดเกลากิเลสเอามาเป็นการเรียนรู้ศึกษา ทุกคนต้องมีการ ผ่านเหตุการณ์ที่เป็นทุกข์มาทั้งหมดเอามาศึกษาให้เรียนรู้ทุกข์ได้อยู่บ่ เอามาพิจารณาให้เกิดปัญญาที่จะออกจากทุกข์ได้อยู่บ่ แล้ว ยังเจอทุกข์มากก็ยังมืดอึคืออยู่บางคน ยังแล่นเข้าไปหาทุกข์ มีเมียก็สิเอาเมียไม่มีผัวก็สิเอาผัวไม่ไปเรื่อยๆไม่ได้เห็นทุกข์เห็น ธรรมอีหยังดอก <laughs> อย่าว่าได้ว่าเห็นทุกข์แล้วสิเห็นธรรม มันต้องมีปัญญามาจี้ให้เราเกิดความการพิจารณามันจะสิเห็นธรรม เห็นความบ่เที่ยงแท้เห็นจิตใจของคน ที่มีกิเลสตัณหาเฮาก็สิบ่ไปยุ่ง เกี่ยว อยู่กับในสื่อที่ก่อให้เกิดกิเลส เพราะมันเป็นเหตุให้ทุกข์ เป็นเหตุให้สร้างกรรมบ่มีที่สิ้นสุด ยังหาหนทางที่ออกจากทุกข์หาหนทาง ที่จะเป็นสื่อให้เฮาได้พิจารณาให้เกิดปัญญาจังออกบวช เนี่ยมันจะเป็นหนทางที่จบ ในโลกบ่มีทางจบดอก อย่างใดก็บ่มีจบ เฮ็ดการเฮ็ดงานก็หวังความร่ำรวยมีแต่ความมุ่งหมาย มันมีภาระหน้าที่อย่างแล้วโอ้ยเฮาจะมีแต่ส่วนบวชอย่างเดียวแหละ มีผลักดันให้ไปทางโลกได้ มีแต่ทางของกิเลสตัณหามีความยึดมั่นถือมั่นมีแต่ความทุกข์ เนี่ยครูบาอาจารย์มันก็ส่วนบวชทั้งนั้นแหละพุทธเจ้าไม่แน่เพิ่นสอนแต่เพียงแต่ว่าชี้ให้เห็นโทษของกามชี้เห็นโทษของกิเลสตัณหาที่มันหาความสุขกับแบบนั้นอันนี้แหละ ก็แสดงว่าเพิ่นก็ส่วนบวชนั่นแหละส่วนดับทุกข์นั่นแหละคำว่าส่วนบวช นี่มันอิจฉาดอกแม้ว่าอิจฉาโอ้ยอิจฉาบ่เอาสิได้เงิน เดือนร่ำรวยนะ บวชมันดีมองใดเขาว่า เห็นบ่เห็นเนี่ยนี่แหละเห็นบ่ ดีตัวพระพุทธเจ้าก็บวชแหละส่วนบวชผู้หลวงตามันก็ส่วนบวชบวชก็คือบวชจิตบวชใจบวช ปฏิบัติธรรมละกิเลสตัณหาเนี่ยนี่มันเข้าใจธรรมเนี่ยนี้ มันส่วนเงิน บ่ดี ส่วนพ้นทุกข์ส่วนไปนิพพานส่วนบ่ให้มาเวียนว่ายตายเกิดบ่อย่าให้เจ้าทุกข์นี่บ่ดีบ่เจ้ามันทุกข์อยู่นี่ค่อยอย่าให้เจ้าพ้นทุกข์ เจ้าไปจมอยู่ในกองขี้นี่พระพุทธเจ้าดึงขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทำความสะอาดด้วยศีลด้วยธรรมเนี่ย แล้วพัดยังสิไปโดดลงไปอยู่กองขี้อยู่ มันเป็นแนวใดลักษณะคนเนี่ย ส่วนมาบวชกับมาชำระร่างกายมาชำระจิตใจที่มันสกปรกโสมมด้วยกิเลสตัณหา ความยึดมั่นถือมั่นว่าของเฮา เนี่ย ชำระล้างด้วยศีลด้วยธรรม มีความคิดโสโสในใจเจ้าของชำระออกไป ให้ทำบุญทำทานรักษาศีลภาวนามีกัน ซอยเหลือกันในวัดในว่าแบ่งปันกันไปดูแลกันไปเป็นญาติธรรมเดียวเนี่ย ญาตินี่แหละญาติทางธรรมเนี่ยมัน คบได้สนิทใจมีความละอาย เกรงโส เกรงโกโสนะเนี่ยญาติทางโลกเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเว้าเนาะมีแต่ ญาติที่ขี้ดินขี้ดอนกันไอ้น้องก็ยังสิฆ่ากัน มันเป็นญาติเนี่ยใดอ่ะนะ นี่แหละมันมีแม้นญาติที่แท้จริง ญาติเป็นว่าคนที่คบกันด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์เป็นธรรม ญาติธรรมนะคบกันด้วยธรรม นี่มันจังว่ามันว่าเฮาพิจารณาเบิ่งเอาอันใดมันมีคุณมีประโยชน์ มันคือการเข้าใจในธรรมที่นำมาซึ่งความเห็น ซึ่งมุมมองที่ถูกต้อง ในการดำเนินชีวิตเจ้าของ ยังสิเห็นคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ เห็นคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมีอุบายต่างๆนำพาให้เฮาประพฤติปฏิบัติเนี่ยโอ้มันเพิ่น เฮ็ดเป็นไปเพื่อการ ละกิเลสเป็นไปเพื่อความดับทุกข์เพียงแต่สติปัญญาเฮามีเข้าใจเพิ่น นี่แต่เอาความถือใจเฮ็ดนั้นจึงถือเฮ็ดอันนี้ผิด บ่พาทำพิธีกรรม โอ้ยมันแม่นบ่วะ ต้องเฮ็ดพิธีกรรม ต้องสวดมนต์บทนั้นบทนี้ ต้องทำการอีหยังต่างๆนั่นแหละ พิธีกรรมเยอะแยะ พุทธศาสนาบ่แม่นเรื่องพิธีกรรม มีแต่เรื่องอริยสัจ ให้มีสติในการระลึกรู้ตัวนี่ เรียนรู้อุปาทานขันธ์ที่มันเป็นทุกข์เพราะอีหยังเนี่ย มันหลงกันมาในนี้ มันมีข้อมูลให้พิจารณาในนี้ ก็เลยมีมุมมองแต่แนวทางที่เทียบกัน นี่จังหวะเข้ามาใกล้สื่อธรรมะ ได้ฟังธรรมะดูๆ เฮาก็สิมีมุมมองที่ถูกต้อง ให้เกิดปัญญา บักนั้นมันชี้เกือบแล้วนะ <laughs> นี่ก็หมา เอาธรรมะแบบเหลียวไปเห็นหมาก็เทศน์เรื่องหมาแหละบัดนี้ เป็นตัวตนธรรมชาติของหมา มันก็หาอีหยังเล่นหาอีหยังเสพไปละ คนคือกัน มีหยังมาก็ยึดถือยึดมั่น มีความหลงเพลินไป นั่นแหละ เฮาเรียนรู้ชีวิตเฮาให้มันเกิดการศึกษา มันมีแตกต่างกันเนาะ สิ่งที่ประสบพบเจอมันมีสุขมีทุกข์คือกันหมด เพียงแต่ว่าเฮาเข้าใจคำสอนพุทธเจ้าเนี่ย เฮาสิอยู่แบบ โอ้ย วาง วางอย่างเดียวนะ บ่มีเหลืองนะ นี่ สิจบตรงที่ใจบ่มีเหลืองเนี่ย